MamBob Let's go เมื่อก่อนตลาดตรงนี้มันเป็นไม้ตอนนี้เป็นปูน
ไม้หมดเลยครับแล้วก็ไฟไหม้ไฟไหม้ครั้งใหญ่ครั้งที่สองท่าเรือครับ
แสดงว่าอันที่ขึ้นใหม่เนี่ยเขาโดนหมดมาแล้วก็เลยสร้างขึ้นใหม่
โดน โดนหมดแล้วครับ ใช่ครับ แล้วก็นี่เป็นโรงแรมเก่าครับก็จะมีห้องนอนห้องพักเมื่อสมัยเมื่อห้าสิบปีที่แล้วพี่แหม่มกับ bobby ว่าอันนี้คือรูอะไรครับ
มันผุอะสิคะ
นกมาเจาะนกมาเจาะ
ห้าสิบกว่าปีที่แล้วครับมีการปล้นตลาดท่าเรือครับนี่รอยกระสุนปืนที่แบบเขายิงเพื่อปล้นตลาดที่นี่ครับใช่
โอ้
มา
หมายถึงว่าปล้นทั้งตลาดเหรอ
ใช่ปิดตลาดปล้นเสือใบเสือขาวเสือ
ปิดจากตรงไหนอะ
จากตรงนี้ครับจึงการจุดเริ่มต้นของการปล้น
หลายๆเสือสามเสือสี่เสือมารวมกัน
ใช่รวมกันโกครับเป็นสิบเจ็ดคนครับ
แล้วก็ปิดตลาดที่นี่ปล้น
ใช่ใช่ครับตลาด
เขาพ่นทุกเจ้าเลยเหรอ
อ่าเฉพาะร้านทองกับร้านพวกคนมีตังครับแต่สุดท้ายทุกคนก็โดนจับครับทั้งหมดหกคนโดนประหารกันที่วัดเนี้ยครับ
วัดนี้
วัดหนองแห้วครับหน้ารูปองค์ใหญ่ครับ
กี่ปีที่แล้ว
ห้าสิบสามปีแล้วครับ
อันนี้เขาขายส่ง
อ่าใช่อันนี้รู้จักไหมครับ
หมากฝรั่งแต่เป็นหมากฝรั่งทรงบุรี
หมากฝรั่งบุรี
อ๋อเย่เย่เย่
อันนี้อันนี้จะคลาสสิกเนาะ นี่โดนัทตอนเด็กๆไอกินอร่อยที่สุดคือแค่นี้
อืม
อันนี้ไอจะกินกินเยอะกินบ่อย เพราะว่า
มะม่วงดองเหรอ
ใช่เขาจะมาแบบนี้ใช่กินแล้ว
เอาสักอันไหมครับ
กินแล้วไส้เหลืองเลยล่ะ
เออ <laughs> mambob Let's go